เขาโหไล่แล้วเปล่า พี่ปิงเอางี้ค่ะ
เอาไง
นักร้องสุปรียาแบนด์ทั้ง3คน
อ่า
เชิญเรียนเชิญด้านหน้าด้วยนะคะพี่ฟอยพี่อิด
พี่ฟอยพี่อิด
ครูอิดค่ะเรียนเชิญนะคะ
นี่คุณครูอิดนะครับผม
พี่ฟอยมาแล้ว แต่ว่าหนูขอเก้าอี้นะคะเอ้ยไม่ใช่หนูขอพัดลมอยู่ตรงนี้อ้าว เพราะว่า คนบอกคนโหยคนเต้นยังไม่พอหยุดทำไมเนี่ย เขาจะแนะนำนักร้องสุดหล่อสุดสวยของเราแล้ว วงหนูนะคะวงหนู
ครับ
ใครจะคิดนะคะว่าหนู จะมีนักร้องในทีมงานสวยๆหล่อๆอย่างนี้ คนแรกเสียงประมือให้พี่ฟอยคนสวยจ้า พี่ฟอยโชว์สักท่อนหนึ่งได้ไหมเอาท่อนแบบเฉียบๆเลยได้ไหม
อ่า
ที่ถนัดเลย
ปรบมือให้กับพี่ฟอยครับผมนี่
ยังโอ้โหไม่ได้ กลับละ
อันนี้ถือว่าเป็นรุ่นพี่ของน้องต้นข้าวนี่ก็เรียนกาญจนาเหมือนกัน
จริงเหรอคะ
ใช่
โอ้ยรุ่นพี่เราสวยสวยขนาดนี้
ลูกศิษย์ครูนิว นี่
ลูกศิษย์ครูนิว
ใช่ แล้วพี่อิด
ต่อไปพี่พลอยพอละเขินอะไรก็ไม่รู้ นี่นักร้องวงหนูเป็นไงล่ะครูอิดหล่อมาก
นี่
พี่อิดมีแฟนหรือยังคะโสด อยากรักพ่อไม้อยากขอบใจคน
ไม่ได้เป็นไม้
อ๋อ ไม่ได้เป็นไม้ พี่อิดโชว์ท่อนหนึ่งแล้ว
กว่าจะผ่านไปแต่ละวัน
อันนี้จำเนื้อไม่ได้แล้ว
อ้าว
คนบ้าอะไรจำเนื้อเพลงตัวเองไม่ได้ พี่อิดนี่จริงๆก็มีซิงเกิลนะครับผมกว่าจะผ่านไปแต่ละวันวงคารามายฝากติดตามด้วยนะใช่
จริงเหรอ จริงเหรอ
เอานิดนึงน้องอยากฟัง
อ้าว เฮ้ยเวทีหนูมาโปรโมทเนี้ยตังเลย
อ่ะ โอ้โหนี่
มาโปรโมทอย่างนี้ได้ยังไงเพลงคนอื่นอย่างเงี้ยไม่ใช่เพลงหนู เสียงปรบมือขอบคุณมากเลยโหพอนะเนี่ยเขายังไม่ได้ร้อง
<laughs>
จ้า
เชื่อหรือยังครับว่าจำเนื้อไม่ได้
สองคนผ่านไปแล้วนะคะ
นะครับผม
สองคนผ่านไป
<laughs> จ้ะ
นะคะต่อไปคนที่สามค่ะพี่เอ็ดมายืนทางซ้ายหนูทางนี้ไปแล้วสองคนผ่านไปนะคะต่อไปคนที่สามนะคะเชิญรับฟังป้าแจงสุดสวยจ้า
เอามาป้าแจง
คุณลุงปิงจ้า
เอาจริงใช่ไหม
เริ่มเลยเอาจริงเอาจริงเอาจังเลยเนี่ยแข่งสามคนนี้ เพราะจังเลย เต้นด้วยค่ะเต้นด้วย
หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติดชีวิตมันป่วย
ขนลุก
ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ
สุดยอดสุดยอดโห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สุดยอดโห
เดี๋ยวเดี๋ยว
สุดยอดยอดเอาอีกเอาอีก
เพลงเนี้ยนักดนตรีชอบ
เย้ เย้
เลิกตีหนึ่งซะละมั้ง
แฟนเพลงน่ารักจังเลยเสียงปรบมือให้นักร้องสุปรียาแบนด์หน่อยจ้าทุกท่านเลยนะคะครูอิดเหลืออีกคนหนึ่งนักร้องที่เรายังไม่เปิดตัวพี่ปิง
ครับผม ใครอ่ะ
นี่ดินั่งแอบอยู่เนี่ย เขาร้องเพลงเพราะน่ะวันนั้นเขาร้องอะไรนะ
คนสุดท้าย
เพลงสุด ร้องไงนะพี่ปิง มาแล้วครู สักท่อนหนึ่งแล้วครูแล้ว
เอาหน่อยเอาหน่อยนะ
หน่อยนะ
ไม่ช่วย
อาจารย์ไม่ส่งเรา ไม่จะเข้าปากอยู่แล้วเนี่ย ครูคิดว่าถ้าครูห้ามหนูได้ไหมอะ
เอานิดนึงจานนิวพ่อพ่อแม่แม่รออยู่ คนสุดท้ายมาแล้ว
อาจารย์เร็วอาจารย์ค่ะครูนิวค่ะ
เป็น
สักท่อนหนึ่ง
เอามาจานแคปเปียโนมา
ไม่เคยมีใจให้ใคร มาก่อน ขอบคุณครับ
นี่บอกใครว่าไม่มีเคย
เออมันมาบอกใครสักคนหนึ่งคนเดียว โอ
นะครับผ้ม
ย
ทุกท่านที่เคารพครับ1 ชั่วโมงกว่า ตก1 ชั่วโมงครึ่ง กับน้องต้นข้าวสุปรียา ทุกๆเวทีมันไม่ได้ดีและก็สมบูรณ์ไปทุกๆเวทีครับ บางครั้งอาจจะเจอเครื่องเสียง บางครั้งอาจจะเป็นนักดนตรีเอง หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่แน่นอนครับสิ่งที่พวกเรามาทุกๆเวที โดยเฉพาะแฟนเพลงแฟนคลับที่นั่งกันอยู่ที่นี่หรือแม้กระทั่งติดตามอยู่ทางบ้าน ทุกๆช่องทางด้วยกัน เรามอบใจ ให้กับเด็กคนนี้ เรามอบเส้นทาง มอบทางเดิน มอบหัวใจ มอบทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความรักด้วยใจจริง เพราะเราเห็นว่าเด็กคนนี้คือการสืบสาน บทเพลงลูกทุ่ง ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ เอาละครับไม่ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม แต่น้องก็เดินมาถึงวันนี้ได้ เริ่มแรก ที่น้องเริ่มก็คือ การเปิดหมวก เวทีที่สวยงามนั่นคือตลาดเจเจ เวทียังคงทรงคุณค่านั่นคือสะพานข้ามแม่น้ำแคว และน้องก็เดินมาถึงเวทีใหญ่ๆหรือเวทีไหนก็ตาม และมีทุกท่านให้ความรักความเมตตา